อเล็กก็มีอะไรให้ให้ทุกคนดู
ทุกคน ชุดหมีทุกคน
ชุดหมี
มันมาแล้ว
มันมาแล้วชุดหมี
ครับ
ชุดหมี University
ครับ
เอ่อมันเป็นชุดหมีที่เขาจะจบเอ่อเอ่อจบปริญญานะ
อือฮึ
เขาสั่งมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะทุกคน <laughs> สองปีนะกว่าจะได้อะเออ
ครับ
มันตัวใหญ่เนาะ
ไม่ใหญ่นิดนึงแต่ว่าผมจะพับอันนี้ขึ้น
พับขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทีนี้นะทุกคนที่อเล็กเขาทำงานที่อเล็กเขาทำกิจกรรม แล้วอเล็กเขามีป้ายเนาะให้ทุกคนดูไหมหรือเปล่าเออเดี๋ยวให้อเล็กเอาทุกคนดู โอเค
นี่ทุกคน
ที่อเล็กที่อเล็กเขาทำกิจกรรมที่อเล็กเขาขยันทำงานที่อเล็กเขาเอ่อขยันอะไรทุกอย่าง ก็คือเขาต้องการป้ายนี้ทุกคน ป้ายนี้สัญลักษณ์นี้แต่ละอย่างเห็นไหมนี่ นี่คือวันนั้นทำงานก็ได้อันนี้ วันนั้นทำกิจกรรมก็ได้อันนี้ หมายถึงว่าก็ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ป้ายเนาะเสร็จแล้วป้ายตัวนี้อเล็กจะไปทำอะไรคะ
ข้างในนี่ทุกคน
นี่เขาจะเอามาติดตรงนี้ คิดดูถ้าก่อนอเล็กจะจบปริญญาป้ายตรงนี้ก็จะเต็มเสื้อนี้เลยทุกคน
ครับ
เออ ก็จะเต็มเสื้อนี้เลย
ครับ
มันภูมิใจตรงนี้แหละที่อเล็กเขาขยันนะเนาะ เออไม่ใช่เป็นสิบยี่สิบแล้วเหรอ ได้เยอะเลยนะ <laughs> ชุดหมีสีเขียว
ครับ
อืม